สวัสดีครับ ผมเตยมาสด้าหาดใหญ่ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรถกระบะ All New BT 50 FSC 1.9 C Hi Racer นะครับ ซึ่งเป็นกระบะแคปนะครับ ยกสูงตัวเริ่มต้นนั่นเองครับ ตัวนี้นะครับมันจะมีเครื่องยนต์อยู่ที่ 1,900 ซีซีนะครับ แรงม้าจะอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ และอัตราการกินน้ำมันนะครับ จะอยู่ที่ 14.9 กิโลเมตรต่อลิตรครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีดีอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะครับ นี้จะเป็นด้านหน้าของตัวกระบะแคปยกสูงเริ่มต้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเทาคอนกรีตนะครับ เป็นสีใหม่เลยของทาง Mazda เรานะครับ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ตัวนี้และยังมีไฟ daylight แต่เป็นแบบธรรมดานะครับ มี daylight ด้วย ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบ LED เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านข้างกันบ้าง ตัวนี้จะมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ขนาด 17 นิ้วเลย มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ กุญแจนะครับ ที่ใช้ในการเปิดประตูจะเป็นกุญแจรีโมทครับ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมนะครับของด้านข้าง ตัวนี้ครับเขาจะใช้แหนบมาเป็นแหนบ3ชิ้นนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวจะไปดูด้านหลังกันบ้าง นี่มาพร้อมกับกันชนท้ายเลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับโทษนะครับเหยียบได้นะครับสบายเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่การเปิดก็เปิดง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ก็จะใช้เหล็กนะครับ ด้านท้ายกว้างมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันดีกว่าครับอีกนิดนึงครับ จะมีไฟเบรกดวงที่3มาให้เลยนะครับ จะอยู่ตรงนู้นด้านนู้นนะฮะ นี้จะเป็นไฟท้ายของเรา ก็ดีไซน์สวยงามนะครับ ดูภายในกันดีกว่า นี่จะเป็นด้านข้าง ตรง ที่ปรับกระจกนะครับก็จะเป็นแบบ piano black เลยครับให้ความสวยงามกระจก ข้างนะครับเป็นแบบ ปรับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าใช้ในการปรับกระจกข้างเราโยกได้ตัวนี้เนาะ กระจกคู่หน้าก็จะเป็นไฟฟ้าครับ มีระบบ central lock มาให้พร้อม เบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับ ตัวนี้ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันบ้างเป็นยังไง ตัวนี้ครับ มีปุ่ม มัลติฟังก์ชันนะครับที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงได้ เลื่อนสถานีได้รับสายวางสาย ได้นะครับมีบลูทูธมาด้วยนะครับ เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปิดรถนิดนึง ก็เรือนไมล์จะเป็นแบบนี้เลยครับ โอเคนะครับ อีกข้อหนึ่งครับที่ ดีนะครับก็คือพวงมาลัยเนี่ยจะปรับได้4ทิศทางครับ ฮะ ซึ่งจะแตกต่างจากกระบะรุ่นอื่นนะครับก็คือเราปรับขึ้นปรับลงได้ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวได้นะครับแล้วก็ดันออกได้นะฮะ ดึงได้ออกได้นี่ ดึงพวงมาลัยออกมาได้นะครับเพื่อ จะให้รองรับกับสรีระของแต่ละ ผู้ขับขี่นะครับ เรามาดูภายในครับภายในจะหุ้มหนังเลยนะครับตรงนี้เป็นหนังนะครับพร้อมการเย็บที่ละเอียดนะครับนี้เน้นความหรูหราครับ ด้านบนนี่ก็จะเป็นหนังเลยนะครับ เก็บอะไรก็เย็บดีนะครับ ตัวนี้ มาดูที่เครื่องเสียงกันบ้างครับเครื่องเสียงเนี่ยจะเป็นแบบทูดินครับ นะครับ แล้วก็มีช่องใส่ ซีดีให้นะครับ1ช่อง และ แอร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบมือหมุนปกตินะฮะแบบหมุน แต่ดีไซน์ก็สวยงามนะครับ แล้วก็ จะมีในส่วนของตรงนี้จะมี USB ให้ USB ให้1ช่องนะครับแล้วก็ช่องเสียบ สาย AUX นะฮะ โอเค ระบบเกียร์จะเป็นแบบเกียร์ธรรมดา6 สปีดนะครับ6เกียร์พร้อมเกียร์ถอยหลัง1เกียร์นะครับเบรกมือก็จะเป็นแบบเบรกมือธรรมดา อันนี้จะเป็นช่องเก็บของ ด้านบนนะฮะ เก็บได้2ที่ นี่นะครับด้านล่างอีก ก็ค่อนข้างจะอเนกประสงค์ครับ ตอนบนบ้างนะครับ ก็ไฟระบบไฟเนี่ยก็ จะมี เปิดได้ด้วยการกด ห้องเก็บแว่น ไฟห้องผู้โดยสารตอนหลัง และมีลำโพงมาให้นะครับ รุ่นนี้จะมีลำโพงทั้งหมด 6 ตัวนะครับ อยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ แรกนะครับก็อยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ด้านหลัง เดี๋ยวเราเปิดแคปดูครับ แคปเปิดได้ 90 องศา มีที่วางขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรให้นะครับ และ ลำโพงเนี่ย เขาจะย้ายไปอยู่ด้านบน แทนครับ นี่จะอยู่ตรงนี้ ซึ่งให้มิติเสียงที่น่าฟังนะครับ2ตัวลำโพง6ตัวจะมีอยู่ด้านนี้ ด้านหน้า2อันนี้นะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้ เป็นไงบ้างครับ สำหรับกระบะ BT 50 ตัวแคปยกสูง ตัวเริ่มต้นตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นกระบะที่เน้นหน้าตาเรียบหรูนะครับแต่ใช้งานได้เป็นอเนกประสงค์นะครับถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้รถสวยๆหรูๆแต่ใช้งานได้ด้วยก็ตัวนี้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ใช้ในการตัดสินใจของทางลูกค้านะครับ หน้าสวย เรียบหรู อะไรนะครับหาง่ายนะครับเพราะว่าเราใช้ร่วมกับอีซูซุได้นะครับเพราะฉะนั้น อยู่ที่ความสบายใจเลยครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับพบกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมเตยมาสด้าหาดใหญ่ สวัสดีครับ